ครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ปากอุโมงค์นะครับปากอุโมงค์เบตงนะครับสวยมากเลยนะครับ ข้างในอุโมงค์ก็สีสวยนะครับ โอ้สวยมากเลยนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ก็ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวนะครับ วันนี้ก็ ก็มาถ่ายมาถ่าย นี่ตรงนี้ก็สวยนะครับ นี่หน้าปากอุโมงค์นะครับ ต้นไม้ก็ระยิบระยับตั้งแสงไฟก็ระยิบระยับ นี่เขาก็เขียนว่า เบตงใต้สุดสยามนะครับ ครับครับอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมี ตรงนี้ก็จะมีเขาเขียน อย่างนี้ครับ นายอาทิตย์ อาทิตย์วราคง คงมาลายชื่อเล่นตูน อ๋อเขาเขียนรำลึกตูนนะวันที่ เกิดวันที่สามสิบนะครับ จบตอนนี้ ก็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 เขาก็เริ่มจากจุดเริ่มจุดเริ่มต้นตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เจอคงมาลัยนะครับ รำลึกถึงตูนตอนตอนออกมาวิ่งเมื่อก่อนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูตอนนี้บรรยากาศเงียบเงียบเหงานะครับปกติก็จะมีนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเราก็จะมาถ่าย มาถ่ายนะครับ นี่เป็นซุ้มข้างหน้าก็จะเป็นซุ้มนะครับ จะเป็นซุ้มไม้ไผ่นะครับ ซุ้ม สวยมากเลยนะครับ นี่ก็ก็ ก็จะเป็น สัญลักษณ์สัญลักษณ์ไก่เบตงครับ นี่ครับตรงนี้นะครับ นี่ก็เขียนป้าย ปิดสาธารณะไก่เบตงนะครับ อ๋อตอนนี้เขาปิดนะครับ